พระพรหมมุนีนะคะ มาจากวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพค่ะ ท่านที่สองพระธรรมวิสุทธาจารย์ มาจากวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านที่สามนะคะ พระเทพกิติวิมลวัดพุทธบูชา ท่านที่สี่นะคะ พระวิมลธรรมพาน วัดทุ่งศรีสองเมืองจังหวัดนครพนม ท่านที่ห้านะคะ พระมงคลธรรมวิธาน จากวัดทองเนียมกรุงเทพ ท่านที่หกนะคะ พระครูพิเนศศาสนคุณ จากวัดป่าโคเปนเฮเกนนะคะ ประเทศเดนมาร์ก ท่านที่เจ็ดนะคะ พระชัยวัฒน์อภิวัฒโน จากวัดนิวยอร์กธรรมาราม ท่านที่แปดนะคะ พระครูวิธานภาวนา จากวัดฮ่องกงธรรมาราม ประเทศฮ่องกง ท่านที่เก้านะคะ พระครูนิเทศศีลคุณ หรือท่านพระครูสรวิทย์ที่ทุกท่านรู้จัก จากวัดนิเทศศาสนคุณฟลอริดา ท่านที่10นะคะ พระครูสังฆรักษ์สุภเลิกจากวัดป่าชิคาโก เมื่อท่านได้ยินนามต่างๆ แล้วจะเห็นว่ามาจากทุกๆที่เลยนะคะ โดยเฉพาะท่านพระพรหมมุนีนะคะ มาจากวัดพระศรีมหาธาตุวัดพระธรรมวิสุทธาจารย์จากวัดบวรนิเวศ ที่ท่านได้เดินทางมาร่วมงานพิธีผูกพัทธสีมาในวันนี้ของวัดนิวยอร์กธรรมาราม นอกนั้นก็จะมาจากจอร์เจีย กรุงเทพ เดนมาร์ก นิวยอร์ก ฮ่องกงนะคะ ถ้าจะเห็นว่ามาจากหลายๆ รัฐหลาย ๆ ที่ ซึ่งวันนี้เราไม่สามารถให้พระสงฆ์ทั้ง60 รูปลงมา บาตรจากท่านได้เพราะว่ามันจะเป็นการเสียเวลามากฉะนั้นเราจึงมีแค่พระคุณเจ้า10 รูปเท่านั้นคะ10 รูปเท่านั้นที่จะลงมาให้ท่านได้ใส่บาตรกัน
ได้เลย
หายคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งหาย เหมียวขาเหมียวเชิญพี่ตึงมาตรงนี้